Good morning ครับ
Good morning ค่ะ วันนี้ก็คือ day 2 เนาะเป็นวันที่เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ โอ้ยวันนี้คือเหนื่อยมากเธอคือแบบ เรือข้ามเกาะช่วงกี่โมงนะป๋า
9 โมงเอ้ย10 โมงหรือเปล่าครับแต่
10 โมง
ว่ามารับ9 โมงที่นี่
ใช่ซึ่งเราก็ต้องแบกหน้าแบกตาแบกขี้ตาตื่นซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนตื่นสายมากตอนนี้8 โมง ดูสิ
ใช่ครับ
ตื่นกี่โมงวันนี้ป๋า
ตี 5:30
ตี 5:30หรอ อันนี้คือ cameraman ของเรานะฮะใช้ได้ทุกที่
ยกเว้นที่ที่มีแดดนะครับ
ที่ที่มีแดด แบงโกเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับก็ ธรรมชาติดีก็เหมือนก็พักผ่อนครับก็คือสถานที่คือจัดมาให้พักผ่อน
เร็วเร็วสวยมาก โอ้
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ตอน5 โมงเย็นอากาศก็จะแบบว่า ร้อนๆเบาๆนะครับ ป๋า มันไม่ลึกไปหรอ
ไม่ลึกหรอก ทะเลนะครับก็ต้องแดดร้อนธรรมดาแต่ว่าก็ดีภาพสวย
สรุปว่าตอนนี้คือพะวงว่าตัวเองกลัวดำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ